สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาแก้ปัญหานะครับ คือเมาส์ของเรานะครับ เสียบ USB เมาส์แล้วใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้โดยที่เราไม่ใช้เมาส์เลย เพราะปกติเมาส์เราใช้ไม่ได้ถูกไหมอ่าผมได้ทำไว้สองคลิปวิดีโอแล้วเนาะนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตรงนั้นนะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมไปหาปุ่ม Windows นะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ใกล้ๆปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับผมหรือ Alternate นะครับ หาเลยครับปุ่ม Windows นะครับเนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ผมขึ้นรูปไว้ให้ กดเลยครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ พิมพ์คำว่า de นะครับ device นะครับ เขาจะขึ้นมาให้เลยแบบนี้นะครับผมอ่าเห็นปะ device manager นะครับ คลิก enter ครับอ่าพอกดปุ่ม enter เข้ามาจะเจอหน้านี้ เนี่ยครับคือปัญหาผมได้ทำคลิปที่แล้วไปแล้วหนึ่งรอบ ก็คือคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านบอกว่ากด enter แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยครับ กด enter แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอเอา cursor mouse มาชี้นะครับ เนี่ยมันจะไม่เด้งแบบเนี้ยนะครับ ตรงมาไว้ตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้ วิธีทำให้เขามาคลิกตรง desktop นะครับ ก็คือให้เรามาที่แท็บนะครับ ปุ่มแท็บนะครับ อยู่ใกล้ๆข้างๆปุ่ม Q นะครับผม ตัวอักษร Q นะ กดแท็บเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีอ่าทึบนะครับ เป็นสีทึบ เห็นปะถ้ามีสีทึบอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือกดแท็บตรงนี้นะครับอ่าพอเราใช้ได้เสร็จให้กดลูกศรลงมาครับ ลงมาหาคำว่าอ่าเป็นสัญลักษณ์ไม้อ่าเมาส์แล้วกันนะครับ โทษทีครับที่พูดผิดนะครับ เมาส์นะครับ เมาส์ and other pointing device นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดอักษรขวานะครับ ลูกศรขวาสัญลักษณ์นะครับ เราจะเจอนะครับ บางท่านอาจจะเป็น USB เมาส์นะครับ ที่เสียบอยู่นะ ในที่นี้นะครับของผม ตอนนี้ผมใช้ Touchpad ในโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ ถ้าใครใช้ พี ซี นะครับ จะเป็น USB เมาส์นะครับ วิธีแก้นะครับ ให้กดอัปเดตนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มาเลือกนะครับ สมมตินะครับ ผมเลือกเป็น USB อยู่ แล้วผมมากดปุ่มนี้ครับ อ่า เป็นปุ่มคลิกขวานะครับ ที่หลาย ๆ ท่านยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ผมทิ้งรูปไว้ให้เนี่ยครับ รูปนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า กดเลยครับ อยู่ใกล้ๆ Alternate กับ Control นะครับ อยู่ระหว่างกันเลย ไอตัวคลิกขวาจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกอัปเดตครับ อัปเดต device กด Enter ครับ ถ้าอัปเดตแบบนี้นะครับ Search Auto Automatically for Update Device Software นะครับ ตรงนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วน Browse My Computer for Driver ตรงนี้ในเครื่องนะครับ ในที่นี้ผมแนะนำต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้เขาจะ search ให้เลย search ออนไลน์ให้เหมือนอัปเดต driver ให้เรา บางที driver ของเรามีปัญหา USB เสียบปุ๊บ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมแก้เรื่องปัญหานี้คือให้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็สามารถทำได้ แต่วิดีโอนี้มันพิเศษคือคุณผู้ชมยังไม่สามารถใช้แป้นพิมพ์ในการแทนเมาส์ได้ หมายถึงว่าทำการอัปเดต uninstall อะไรแบบนี้ครับ สิ่งสำคัญนะครับ ตัวแท็บสำคัญมากนะครับ ถ้าเราใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ วิธีแก้ปัญหานี้นะครับ รอให้อัปเดตก่อนนะครับ พออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ อ่า ลองถอดเมาส์อีกรอบ สายเมาส์นะครับ USB แล้วก็เสียบอีกรอบนะครับ เขาเหมือนกระตุ้น driver อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอรอตรงนี้ก่อนนะ มันจะช้า อ่า ได้แล้วครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือผมได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วเขาจะขึ้นมา ให้เรากดคอนนะครับ แล้วก็ถอด USB นะครับ ของเมาส์ แล้วก็มาเสียบอีกรอบนะครับ เพียงแค่นี้น่าจะได้แล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมไปหาปุ่มเหมือนเดิมครับ ปุ่มคลิกขวานะครับ แบบนี้ครับ เลื่อนลงมาครับ uninstall device เลยครับ uninstall พอ uninstall device เสร็จนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า พอ uninstall ไปแล้วใช่ไหม ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาปุ่มคลิกขวาเหมือนเดิมครับ scan for hardware นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า พอสแกนปุ๊บ USB mouse ของเราเมื่อกี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยนะครับ มันก็เหมือนค้นหาให้เราแบบอัตโนมัติ แล้วติดตั้งอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ผลแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้อีกนะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนเดิมครับ มาที่ USB mouse นะครับ อันนี้ผมเป็น touchpad นะครับ ของคุณผู้ชมถ้าเป็น USB mouse นะครับ ก็ไปคลิกที่ USB mouse แล้วก็คลิกขวานะครับ หมายถึงว่าปุ่มคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ property ครับ กด enter ครับ อ่า แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ กดแท็บครับ เลือกแท็บ เห็นไหมครับ แท็บจะอยู่โอเคกับ cancel ดูดีๆนะครับ ขึ้นไป general แล้วครับ ถ้ากดแท็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ให้เราพอได้ตรง general แล้วให้เราไปตรงนี้ครับ อ่า อักษรขวามือนะครับ คลิกอักษรขวา แล้วก็พอถึง device เสร็จให้กดลูกศรลงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าโทษทีต้องกดแท็บก่อนนะครับ อ่า พอกดแท็บจะวิ่งมาที่ driver detail นะครับ ให้คุณผู้ชมไปดูตรงนี้ครับ rollback driver นะครับ ว่าเจอไหมนะครับ ถ้า rollback driver เป็นจางๆแบบผมแสดงว่าตอนนี้ผมใช้ driver ที่เป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็คือมันไม่มีรุ่นเก่ากว่านี้นะครับ ปัญหานี้นะครับ เป็นแก้ได้หลายสาเหตุก็คือทั้งเมาส์ทั้ง Wi-Fi นะครับ ทุกอย่างเลยครับ ถ้า เราใช้ไม่ได้เรามา rollback นะครับ จะกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิม rollback หมายถึงกลับไปใช้งาน driver เวอร์ชันเก่านะครับ ให้มันดูตรงนี้ก่อน ถ้าใครขึ้น rollback ให้คลิก ให้เรามาคลิกนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าถ้าคุณผู้ชมมี rollback นะครับ ให้กดแท็บนะครับเนี่ยครับ ลงมาเรื่อยๆ พอกดแท็บเสร็จก็กด enter นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะกลับไปใช้งานเมาส์ได้นะครับ แต่ถ้าทำมาสามวิธีที่ผมบอกแล้วยังใช้ไม่ได้ มีเหตุผลเดียวครับ เมาส์ของคุณพังแน่นอนนะครับ อันนี้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ละ ไม่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ละนะครับ ถามว่าผมช่วยไหมอ่าผมช่วยยังไงนะครับ ถ้าเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ ผมตอบตรงๆนะครับ ซื้อใหม่ครับผมนะ อันนี้คือมันพังจริงๆครับ ต้องยอมรับ แต่ถ้าเป็นซอฟต์แวร์นะครับทำตามขั้นตอนสามอย่างที่ผมบอก รับรองปัญหานี้หมดไปแน่ ยังไงก็ได้ครับ อันนี้มันครอบคลุมหมดแล้ว ผมไปหาข้อมูลทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะมาบอกคุณผู้ชมใน channel สอนใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ที่ถ้าสอบถามผมเข้ามาเยอะมาก บางทีเรื่องเมาส์เรื่อง Wi-Fi อย่างเงี้ยครับ เหมือนกันเลยครับทำเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น Wi-Fi เราใช้เมาส์ได้มันก็จะสะดวกหน่อย แต่วิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาของเมาส์นะครับ ที่ปัญหาก็คือบางทีถ้าคุณผู้ชมคนไหนมาเจอคลิปนี้เลยก็โชคดีไป แต่ถ้าคุณผู้ชมคนที่เคยไปเจอคลิปเก่าของผมไปละ บางทีผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดเนาะ บางทีคุณผู้ชมยังใช้ไม่ถูกใช้แป้นพิมพ์แทนเมาส์อะครับ เนี่ยครับ พอคลิกเข้ามาที่ device เสร็จอะครับ เราไม่สามารถควบคุม device control ได้ถูกไหมนะครับ วิดีโอนี้ผมแถมแท็บมานะครับ เจ้าตัวแท็บเนี้ยครับจะช่วยนะครับในการ เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ อ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับ อ่า แล้วก็ device manager ครับ กด enter นะครับ ปัญหาก็คือคุณผู้ชมกด enter กดทุกอย่างแล้วครับ มันก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ วิดีโอที่ผมทำไปก่อนหน้านั้นถูกไหม ที่เกิดปัญหานี้กันนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ คือวิธีแก้ง่ายๆ คือกดแท็บนะครับ ข้างๆปุ่ม Q นี่เห็นป่ะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ คลิกขวานี่คือปุ่มคลิกขวาตรงนี้นะครับ นะครับผมก็ลองทำตามดูครับ คลิปวิดีโอก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ปัญหาเมาส์นะครับ มีอยู่สองสาเหตุก็คือเป็น driver กับตัวซอฟต์อาตัวฮาร์ดแวร์มันสายเสยมันอาจจะพังข้างใน ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ผมช่วยไม่ได้นะครับ ผมแนะนำไปซื้อใหม่เลยครับ แต่ถ้าเป็นตัวซอฟต์แวร์น่าจะเป็น อาที่ driver ทำตาม ข้างต้นที่ผมบอกไปสามวิธี รับรองเครื่อง อ่า เมาส์ของคุณกลับมาใช้งานได้แน่นอนนะครับผม ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูครับ วิดีโอนี้ก็น่าจะ อ่า กินเวลาไปเยอะแล้วเนาะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าทำได้แล้วก็แชร์ให้ผู้อื่นได้เห็นกันด้วยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาจะได้ไม่ต้องไปซื้อเมาส์หรือไปหาช่างนะครับ อันนี้จะได้ประหยัดตังค์ไปด้วยนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ อยากให้สอนอะไรเกี่ยวกับทางด้าน ไอที คอมพิวเตอร์ มือถือ แอป Android iOS นะครับ iPod iPad ได้หมดเลยครับ ผมจะหาปัญหาทุกปัญหานะครับ บอกมาแล้วผมจะไปหามาให้ ถ้าผมรู้เลยผมก็จะตอบตรงนั้นเลย โอเคครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ